ในกรณีที่มีการติดตั้งตู้คอนซูเมอร์ยูนิต แต่ว่ายังไม่ได้ตอกหลักดิน ห้ามเอาสายเมนของนิวทรัลมาพักไว้ที่บัตรบาร์ PE หรือบัตรบาร์กราวด์แบบนี้นะครับ ที่ผ่านมาแอดมินก็เคยเห็นหลายบ้านนะครับ ในกรณีที่เจ้าของบ้านให้เปลี่ยนตู้คอนซูเมอร์ยูนิตทดแทนอุปกรณ์ตัดไฟรุ่นเก่าที่เป็นแบบเมนคัทเอาท์กับฟิวส์กระปุก แต่ว่าเจ้าของบ้านเงินยังไม่พอที่จะจ้างช่างตอกหลักดิน ก็เลยเปลี่ยนเฉพาะตู้คอนซูเมอร์ยูนิต แล้วก็มีช่างบางคนเนี่ย เอาสายนิวทรัลเนี่ยมาพักไว้ที่บัตรบาร์ PE หรือบัตรบาร์กราวด์แบบนี้เลย เพื่อหวังดี เพราะเขาคิดว่า ถ้าวันข้างหน้าเจ้าของบ้านมีความพร้อมเรื่องเงิน มีความพร้อมที่จะตอกหลักดิน ก็แค่ตอกหลักดินเพิ่ม แล้วก็ลากสายต่อหลักดินมาเข้าบัตรบาร์ PE หรือบัตรบาร์กราวด์ก็จบเลย ไม่ต้องย้ายสายเมนของนิวทรัลให้มันยุ่งยาก แต่ในความหวังดีเนี่ยมันกลายเป็นเพิ่มความเสี่ยงให้เจ้าของบ้านเขานะครับ แล้วที่ผ่านมาก็มีช่างไฟฟ้าหลายคนสอบถามมาแบบนี้แหละครับ กรณีนี้เลย ก็คือสอบถามว่า ถ้าเปลี่ยนตู้คอนซูเมอร์ยูนิตแล้วเอาสายนิวทรัลมาพักไว้ที่บัตรบาร์กราวด์ก่อนได้ไหม จะได้ไม่ต้องยุ่งยากในภายหลัง จะได้ไม่ต้องมาแก้ไขสายนิวทรัลแค่ตอกหลักดินแล้วลากสายต่อหลักดินเข้าบัตรบาร์กราวด์จบเลย ที่ผ่านมาก็มีคนถามมาเยอะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้แอดมินอธิบายให้ฟังครับ ในกรณีที่ติดตั้งตู้คอนซูเมอร์ยูนิตแต่ยังไม่ได้ตอกหลักดิน ห้ามเอาสายนิวทรัลมาพักไว้แบบนี้นะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าบัตรบาร์ PE หรือบัตรบาร์กราวด์เนี่ย มันมีการเชื่อมต่อถึงกันกับโครงโลหะของตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ควบคุมไฟฟ้าในระบบ 1 เฟส 2 สายหรือ 3 เฟส 4 สายก็ตาม บัตรบาร์ที่ทำหน้าที่เป็นบัตรบาร์กราวด์เนี่ยจะมีการเชื่อมต่อถึงกันกับโครงโลหะของตู้นะครับ เมื่อบัตรบาร์ PE หรือบัตรบาร์กราวด์เนี่ยมันมีการเชื่อมต่อถึงกันกับโครงโลหะของตู้เนี่ยถ้าสมมุติว่าสายนิวทรัลมีศักย์ไฟฟ้าสูง ยกตัวอย่างว่าสายนิวทรัลของการไฟฟ้าเนี่ยมีศักย์ไฟฟ้าสูง เมื่อมีการเชื่อมต่อสายนิวทรัลเข้ามาใช้งานเนี่ยสายนิวทรัลของบ้านหลังนั้น ก็จะมีศักย์ไฟฟ้าสูงตามไปด้วยนะครับ เมื่อบัตรบาร์ PE หรือบัตรบาร์กราวด์เนี่ยมีศักย์ไฟฟ้าสูง โครงโลหะของตู้คอนซูเมอร์ยูนิตก็จะมีศักย์ไฟฟ้าสูงตามไปด้วย ถ้าเผลอไปจับหรือเผลอไปสัมผัสเนี่ยโดนไฟดูดได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าสายเมนของนิวทรัลมาหลวมตรงจุดนี้เลยเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลดภายในวงจรย่อยต่างๆ ก็จะไม่ครบวงจร สายนิวทรัลของวงจรย่อยต่างๆ ก็จะมีไฟ สายนิวทรัลในส่วนนี้ตรงเมาส์ชี้เนี่ยก็จะมีไฟด้วย บัตรบาร์ PE ก็จะมีไฟด้วย เพราะว่าโหลดมันไม่ครบวงจร มันจะมีไฟมารอจนถึงบัตรบาร์ PE หรือบัตรบาร์กราวด์ตรงนี้เลย เมื่อบัตรบาร์ PE หรือบัตรบาร์กราวด์มันมีไฟมารออยู่ โครงโลหะของตู้ก็จะมีไฟมารออยู่ด้วยเช่นกันครับ เพราะว่ามันเชื่อมต่อถึงกันอยู่ ถ้าเผลอไปสัมผัสกับโครงตู้เนี่ย โดนไฟดูดเลยนะครับ หรือถ้าสายนิวทรัลมันหลวมที่มิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะหลวมด้านไฟออก หรือหลวมด้านไฟเข้าก็ตาม โหลดภายในบ้านก็จะไม่ครบวงจรเช่นกันครับ ก็จะมีไฟมารอถึงมิเตอร์ไฟฟ้าเลย ก็คือมีไฟมารอที่สายนิวทรัลที่มิเตอร์ไฟฟ้าเลย เพราะว่ามันหลวมตรงจุดนี้ บัสบาร์ PE ก็มีไฟมารออยู่แล้ว โครงโลหะของตู้ก็มีไฟมารอ ถ้าเผลอมาสัมผัสที่โครงตู้นี่โดนไฟดูดได้เลยนะครับ หรือถ้าสายนิวทรัลหลวมตรงจุดนี้เลยเนี่ย ตรงจุดที่มีการเชื่อมต่อกับสายนิวทรัลของการไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีไฟมารอจนถึงจุดนี้เลยนะครับ เพราะว่าโหลดไม่ครบวงจรเนี่ยก็จะมีไฟมารอจนถึงจุดที่สายหลวมเลยครับ บัสบาร์ PE หรือบัสบาร์กราวด์ก็จะมีไฟมารอด้วย โครงโลหะของตู้ก็จะมีไฟมารอด้วย ถ้าเผลอไปสัมผัสโครงโลหะของตู้ โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยโดนไฟดูดได้เลยนะครับ มีความเสี่ยงหลายต่อเลยนะครับ ถ้ายังไม่ได้ตอกหลักดินนะห้ามเอาสายนิวทรัลมาพักไว้ที่บัสบาร์ PE หรือบัสบาร์กราวด์แบบนี้ ให้เอาสายเมนของนิวทรัลเนี่ยมาเข้าที่เมนเบรกเกอร์ได้เลยครับ วันข้างหน้าถ้าเขาพร้อมที่จะตอกหลักดินแล้วค่อย ตอกหลักดินแล้วก็ย้ายสายเมนของนิวทรัลเนี่ยมาเข้าบัสบาร์ PE หรือบัสบาร์กราวด์ตามมาตรฐานปัจจุบัน